จริงๆ ตลอด1 ปีที่ผ่านมาชีวิตที่สงบสุขของผมหายไปเลยนะครับ
ตลอด1 ปี
ฮะ
แต่ว่าอย่างนี้มันเป็นความวุ่นวายที่ดีมันเป็นแบบ
อะไร
มันเป็นความวุ่นวายในชีวิตที่มีความสุขในทุกวันนะครับ คืออย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกว่า ผมกลับบ้านมา วันนี้จะมาเจอเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นแบบนั้น
เช่น
คือบางวันก็แต่งตัวเป็นอะไรไม่รู้รอแล้วกลับบ้าน
เขาเข้าใจผิดหมดแล้วแบบนี้พูดดีๆเอาใหม่
เป็นอะไรเป็นมัสคอตเหรอหรือว่าเป็นชุดอะไร
แต่ง ไม่แต่งตัวเป็นแบบสาวน้อยที่แบบแสนสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีความสุขทุกวันจริงๆนะ คือมันไม่ได้มีวันที่แบบขึ้นลงหรือน้อยลงหรือมากขึ้นอะไรเงี้ย คือเราเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะราบเรียบแล้วก็ไปเรื่อยๆอะ
แต่ว่าก็ดีค่ะก็เหมือนแบบมีเพื่อนคู่คิดที่แบบว่าคอยมาว่าให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยในการทำงาน ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คืองานหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเขาแล้วที่เริ่มแบบว่าดูราคาข้าวของสินค้าที่เอามาขายอะไรเงี้ยเราก็สบาย พอแต่งงานแล้วหนูว่าทุกอย่างอาจจะราบเรียบก็ได้นึกออกไหมเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องเซอร์ไพรส์กันไปทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเซอร์ไพรส์ก็ดีค่ะขอบคุณล่วงหน้า
อันนี้ท้าทายหรือเปล่าพูดท้าทายไว้ก่อนหรือเปล่า
อะไรนะ พูดลอยๆ
เขามีให้